อันนี้เป็นกิจใหม่ของเดือนพฤษภานะครับ มีอะไรบ้างลองไปดูครับ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
ก็อย่างแรกที่เปิดมานะครับ กาชานะครับ <laughs> คือสิ่งที่มันใหม่ที่สุดแล้วนะครับสำหรับแต่ละเดือนนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าตั๋วฟรีเนี่ยเราจะได้อะไรนะครับ ส่วนหางก็ดีนะสำหรับคนที่ไม่มีมูลนะครับ ใส่อันนี้เนี่ยมันก็ทำให้วิ่งเวลาฟาร์มเนี่ยได้ สามร้อยสามสิบ เหมือนกันนะครับ แล้วก็หมวกอันนี้เนี่ยทำให้เราตายยากขึ้นนะ แต่มันจะติดเอฟเฟกต์หลับหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่การ์ดกันหลับเนี่ยก็น่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับอันบนครับก็เป็นหน้าเพนนะสำหรับคนที่เป็นสายกายนะครับ ยังไงก็ต้องมีนะ อ่ะ เดี๋ยวลองกดดูเลยครับ ศูนย์แมว ไป พาม จบแล้ว จบ จบ จบเลยนะครับ จบแล้วเรื่องกาชานะครับ อ่ะ ไปดูเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องการ์ดนะครับ มันก็จะมีใหม่ในเรื่องของการ์ดอันนี้ครับ อ่ะในนี้เนี่ยภาษาไทยมันเขียนว่าเวทใช่ไหม แต่จริงๆลองเปลี่ยนภาษาอังกฤษดูครับ มันจะเป็นของสายกายนะ ฉะนั้นน่าจะเขียนผิดนะครับ เป็นของสายกายนะ อ่ะ คราวนี้ครับ แล้วก็มาดูอันนี้ครับ จะคล้ายๆกิจของก๊อบบินเดือนที่แล้วเลยนะครับ ก็คือให้เราเติม หกสิบแปด แมวนะครับ แล้วก็จะได้ปลดแถวสองนั่นเอง ถ้าใครเล่น อาร์ โอ วี ก็จะคุ้นๆกับคำว่า Valor Pass นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะฮะ เติมเพื่อปลดแถวสองนะครับ ถามว่าได้อะไรเพิ่มบ้าง ก็คุ้มนะเพื่อนๆ ส่วนตัวฉันมองว่าคุ้มนะครับ ได้ทั้งรูน ได้ทั้งการ์ด ได้ทั้ง โอ้โห กาชาเต็มไปหมดนะครับ แค่ หกสิบแปด แมวนะครับ ก็ตีไปว่ากดกาชาได้สองทีนะ แต่ว่าเราได้กาชาชัวร์ๆเนี่ย หนึ่งชิ้นแน่นอนนะครับ ก็คุ้มๆกันไปแล้วนะ สามารถเลือกได้ด้วยนะครับ เนี่ย เสียไป หกสิบแปด แมว เท่านั้นเอง ไม่แพงนะครับ คุ้ม อืม คนที่คุ้มที่สุดคือใครรู้ป่ะ คนที่ไม่ค่อยเติมอ่ะ หรือประมาณเติมกลางๆกับซันอ่ะ จะคุ้มที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเรากดกาชาเนี่ย เรากดไม่ครบใช่ไหม มันก็จะมีกาชาพวกตกค้างพวกเนี้ยที่เรายังไม่ได้เลือกเนี่ย เห็นไหมฮะ มีของดีนั้นเลย เนี่ย ดีนั้นเลย ปลด เอ ที เค ได้จ็อบเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย อืม ได้เงินเพิ่มอย่างเงี้ย เวลาฟาร์มนะครับ มีทุกสายเลยนะครับ สายเวล สายฟาร์ม สายตีบอส ได้หมดเลย แม้กระทั่งสายอันนี้ก็ได้ใช้ครับ สายซับนะ เนี่ย ปาก skill นะครับ ดีเหมือนกันนะ อืม หน้าเงินอย่างเงี้ย ต้องใช้ฟาร์มนะครับ ยังไงก็ลองมาดูนะครับ คุ้มแน่นอน แต่เกิดใครมีครบแล้วก็เอาตั๋วเหลืองกันไปแล้วกันนะฮะ หลังจากนั้นครับ ให้เรามาทำกิจที่กลางพรนะครับ กิจที่กลางพรเนี่ย มันก็คือกิจของไอ้ที่ปลด Valor Pass เมื่อสักครู่นั่นแหละนะฮะ เพื่อที่จะเอาของรางวัลให้มากขึ้นนะ ในแต่ละวันนะครับ ก็พยายามมาทำกิจให้ครบทุกวันนะครับ กิจของมันเนี่ยมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเพื่อนๆ มันก็วาร์ปมาที่เมืองนี้ใช่ไหม แล้วก็กดคุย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 ตีมอนนิดหน่อยครับ ก็เสร็จนะฮะ ใครที่ยังไม่เดินนะครับ เดี๋ยวก็เดินไปพร้อมซันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ มาคุยกับน้องแมงปอตรงนี้นะ อ่ะ พอคุยนะครับ มันก็จะพาเราวาร์ปมาที่นี่นะฮะ เมืองนี้อ่านชื่อไม่ออกนะ ลองอ่านชื่อเอานะครับ มันก็จะให้เราตีตัวนี้ครับเนี่ย ไอตัวหัวเขียวๆนะครับ ก็ตีมันไปสามตัวครับ พอตีเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะให้เรากลับมาที่เมืองผีเสื้อเหมือนเดิมนะ ง่ายนะเพื่อนๆ แค่คุยๆนะครับ อันนี้พยายามไม่เร่งความเร็วนะ เพื่อนๆจะได้ตามพร้อมกัน เนี่ยครับ กลับมาที่เมืองผีเสื้อ แล้วก็มาคุยกับตัวผีเสื้อเหมือนเดิม ไม่ใช่ผีเสื้อสิ แมงปอนะครับ อ่ะ พอคุยเสร็จแล้ว ได้แล้วนะครับ เป็นส่วนของการปลดไอ้นี่ฮะ รางวัล Adventure นะฮะ ได้รับรางวัลเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ตรงกลางเมืองผีเสื้ออีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะให้เราคุยกับ อ่า อันนี้เป็นผีเสื้อจริงๆนะครับ คุยกับผีเสื้อไป สังเกตตรงวงๆนะครับ มันจะมีวงขึ้นงี้มานะฮะ ก็เดินไปตามจุดนั้นได้เลย เหมือนกับมันประชุมกองทัพอะไรสักอย่าง หรือประชุมสัมมนา อะไรเผ่ามันสักอย่างนะครับ บางคนชอบอ่านก็อ่านไปนะ อันนี้ซันเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ ซันก็ชอบอ่านเหมือนกัน ดูว่ามันคุยเรื่องอะไรกันนะครับ แล้วก็มาคุยกับตัวผีเสื้อผู้ชายนะครับ ที่เป็นสีฟ้าๆนะ อืม ชอบอ่านนะครับ <laughs> ใครชอบอ่านภาษาไทยก็ลองดูนะครับ อ่า จุดพลุเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเข้าไปแล้วยังไงต่อ แล้วก็มาคุยกับตัวผีเสื้อผู้หญิงนะครับ อ่ะ แล้วกลับมาคุยกับตัวผู้ชายอีกทีนึง อ่ะ สู้ monster ครับ ไม่ยากนะเพื่อนๆ เหมือนมันนับเป็นฮิตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็คุยกับผีเสื้อผู้ชายใหม่นะครับ ขอบคุณที่ช่วยพวกเรา แค่นี้มึงตีเองไม่ได้หรือไง <laughs> ต้องให้เรามาช่วยนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ให้คุยเลยอีก อ่า ให้คุยกับแมงปอผีเสื้อแล้วไงต่อ เดินไปตรงนี้ครับ จริงๆกดโกก็ได้เพื่อนๆตามสูตรเลย แต่นี้เหมือนซันมากดให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆพลาดตรงไหนเพื่อนๆจะได้รีเช็คได้นะอ่ะ ให้ถ่ายรูปนะครับ ก็ถ่ายไปเบอร์ๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก กูดนะครับ ดียังไงวะ เอ้าเรากดอะไรผิด อ่ะถูกแล้วนะครับอ่าผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับได้รางวัล Adventure มาอีกเรียบร้อยนะฮะ ได้ตั๋วแดงมาด้วยนะครับ อืมขาดตั๋วแดงพอดีนะ เห็นไหมครับเนี่ยพอปลดแถวสองแล้วเวลาผ่านพวก Adventure ระหว่างวันเนี่ยหรือ Daily Quest เนี่ยมันก็จะให้แถวสองที่เยอะขึ้นด้วยนะครับ เราก็จะมีเนี่ยแลกของรางวัลเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ย ตั๋ว อ่า ออฟสี่นะครับ อันนี้เป็นตั๋วโบราณนะครับบวกอาวุธนะไม่ใช่อาวุธโบราณสิของโบราณนะครับ แล้วก็จะมีรูนมีการ์ดเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีพวกกาชาต่างๆนะครับ มีตั๋วแดงตั๋วฟ้าตั๋วเหลืองมีให้ครบเลยนะครับตั๋วแดงเราไข่หนึ่งใบนะก็แลกซะหน่อยนะฮะอ้าวได้เลยนะครับ แลกมาปุ๊บ กดด้วยความใจร้อนนะครับได้เลยครับโอ้โห แฟร์สวยนะตัวนี้ยังไม่มีด้วยนะโอ้โหนะครับแล้วก็ เอามาแลกชุดแฟร์นะ ชุดแฟร์เนี่ยมันก็ให้เลือกได้ครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแฟร์เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆมันเป็นแฟร์สำหรับคนที่เคยกดแล้วมันไม่ได้อะเออมันจะแจกพวกนี้มานะครับ สำหรับคนที่กดแล้วไม่ได้นะเนี่ย เราอยากได้แฟร์ชิ้นไหนขาดชิ้นไหนสวยๆเนี่ยก็เลือกเลือกกันได้นะครับเนี่ยนี่สีม่วงสีม่วงนี่ฉันไม่ค่อยชอบว่ะ มันดูแปลกๆไงไม่รู้นะครับผ้าผิวๆแปลกๆแต่ชุดผู้หญิงฉันว่าน่าจะสวยนะ อันนี้เป็นชุดอีกชุดหนึ่งอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะสีเนี้ย แต่ว่าซันมีสีเขียวแล้วไงซันว่าสีเขียวมันสวยกว่า แต่อีกชุดหนึ่งอ่ะซันยังไม่มีนะครับไอชุดที่สองอ่ะ ซันว่าเอาชุดนี้ครับชุดที่สองนะเพราะว่าซันยังไม่มีชุดนี้นะครับ อ่าเอามาฝากเรียบร้อยแล้วซันก็แลกตั๋วนี้มาครับสามารถเอามาตีออฟสี่ฝั่งซ้ายได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนโล่ส่วนเกราะส่วนผ้าคลุมส่วนรองเท้าส่วนประดับนะครับเลือกได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งเลยนะครับยังไงก็ไปลองเติมดูแล้วกันฮะ